ใช้เรียกมาเป็น center แล้วเรียก ใช่ป่ะ
ก็เดี๋ยวผมก็เอาคิวหนึ่งสิบสองมาจากตรงนี้
ทราบไปต้อง ประมาณสัก2,000เนี่ยคือตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ไงคือระเบียบมันของทางเท้ามันหมดเนี่ยเขาจะไม่ให้อะไรเพราะว่าจะป่าทางเท้าต้องมีระเบียบนี่มันไม่ใช่ทางเท้าของท่านมันอยู่ในช่องจราจร นะ คุณใจ เราจะมาหาผมนะมันเลยช่วยกันกำหนดปัญหาทุกคนช่วยกัน
คนสองคนก็พอได้คุย กำหนดว่าอย่างนี้ได้ออกนะ ถ้ากำหนดให้กำหนดแล้วเล่าก่อนเลย
โอเคทำ
ได้อย่างนั้นได้แต่มาจอดเลยอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
นี่สรุปกันนะ
ครับ
จอดเลย ไม่ใช่ก็ร่มเริ่มก็เก็บไปเลยเนี่ย พอได้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
ครับ
ก็เอาเลยดิ เดี๋ยวทำเลย เพราะที่ผ่านมาไม่จอดบนลูกปัดผมก็ให้ทำเลย
ยกพวกยกอะไรไปเข้าเลยพอจะดูยังไง
ฮะ
มันสามารถจอดได้เลยป่ะ
ไอ้ที่ของเขาเหรอ
ที่จอดได้10 คันจอดได้เลยป่ะ
อย่างนี้มันจะยังไงเหรอจอดก็จอดบนถนนแล้วก็นั่งก็ยังนั่งอยู่บน
ที่ไหนที่นี่เหรอไม่ใช่เหรอ ต้องถ่ายรูป
สีเหลืองไว้ประจำ